แบบทดสอบเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ขนาด 0.02 มิลลิเมตรนะครับซึ่งมีทั้งหมดจำนวน 5 ข้อหลังจากที่นักศึกษาหรือท่านผู้ชมได้ฝึกหัด วิธีการอ่านหรือเรียนรู้มาแล้ว นะครับลองมาทำดูครับ ข้อที่1นะครับพิจารณาที่ขีดศูนย์ ของสเกลเลื่อนก่อนนะครับผ่านขาดของขีดสเกลหลัก 40 45 มิลลิเมตรกว่าๆนะครับขีดศูนย์ไม่ตรง นะครับไม่ตรงขีดใดเลยเพราะนั้นขั้นตอนต่อไปจะต้องไปบวกขีดของเวอร์เนียร์สเกลที่ตรงทั้งหมดนี้ว่าขีดใดตรง วิธีการดูนะครับในเบื้องต้นนั้นที่ให้พิจารณาลักษณะของขีดศูนย์ดังกล่าวนะครับจากช่องของ 45 ถึง 46 นี้ ถ้าแบ่งเป็น 10 ช่องเล็กๆนะครับต้องพิจารณาเองครับ 10 ช่องเล็กเพราะนั้นขีดศูนย์นั้นนะครับจากที่นี้คงอยู่ประมาณที่ 5 6 7 8 และ 9 นะครับขีด 1 2 3 ไม่มีโอกาสตรงเลยครับเพราะนั้นการดูก็จะต้องไปดูช่วงนี้นะครับต้องดูเองแต่ในที่นี้ผมให้ นะครับขีดที่ตรงนั้นเลยเลข 7 มาอีก 4 ช่องเพราะนั้นก็แสดงว่าจะต้องบวกเข้าไปอีกจุด7เท่าไหร่ครับ8นะครับจุด7 8เพราะว่านะครับถ้า 7 ตรงก็บวกด้วย 0.7 นะครับแต่ถ้าเลยไปอีกช่องละจุด02จำได้ไหมครับจุด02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  4 ช่อง ก็เลยรวมแล้วเป็นบวกด้วยจุด78เพราะนั้นคำตอบก็คือ นะครับ 45.78 มิลลิเมตรครับต่อไปข้อที่2ครับพิจารณาที่ขีดศูนย์ก่อน นะครับเลยขีดของ Vernier Scale ที่ 80 81 82 มาเล็กน้อยนิดเดียว นะครับเพราะนั้นขีดนะครับของ Vernier Scale ที่ตรงก็ควรจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ นะครับส่วน 5 6 7 8 ไม่ต้องไปดูเลยนะครับอันนี้คือวิธีทำให้การดูเร็วขึ้นนั่นเองนะครับขีดแถวที่ตรงอยู่แถวนี้เพราะนั้นในที่นี้ ผมให้ขีดที่ตรงนั้นเลยเลข 1 มาอีก 2 ช่อง เล็กๆเพราะนั้นจะต้องบวกเข้าไปอีกจุด14นะครับเพราะนั้นคำตอบก็คือ 82.14 มิลลิเมตรครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับข้อที่3นะครับ พิจารณาขีดศูนย์ก่อนนะครับเลย100มา105นะครับ105 106อีกเล็กน้อยขีดเวอร์เนียร์สเกลที่ตรง ก็ควรอยู่บริเวณนี้นะครับด้านนี้ไม่ต้องไปดูเลยนะครับเพราะว่าลักษณะของตำแหน่งศูนย์อยู่ประมาณต้นๆนะครับในที่นี้ผมให้ขีดหมายเลข2ตรง ก็แสดงว่าบวกเข้าไปอีก 0.2 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 106.20 มิลลิเมตรครับ ต่อไปข้อที่ 4 เหมือนกันครับ ขั้นตอนแรกพิจารณาลักษณะของขีดศูนย์ก่อน นะครับ เลย 50 55 56 กว่าเล็กน้อย นะครับ ขีดเวอร์เนียร์สเกลที่ตรงก็ควรจะอยู่บริเวณประมาณนี้ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ในที่นี้ให้ขีดที่ตรงนั้นเลยเลข 3 มาอีก 2 ช่อง ก็แสดงว่าบวกไปอีกเท่ากับ 0.34 นะครับเพราะนั้นคำตอบก็คือ 56.34 มิลลิเมตรนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ บวกในใจยังได้เลยนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่ 5 หลายคนทำถูกมาหมดแล้วนะครับ เหลือข้อสุดท้ายว่าจะถูกหรือเปล่า พิจารณาที่ขีดศูนย์ก่อน นะครับ เลยที่ 60 61 62 และก็ 63 เพราะนั้นก็คือ 63 นะครับ เขียนไว้เลยก็ได้นะครับ หรือใครมือเครื่องคิดเลขกดเลยครับ 63 นะครับ ต่อไปต้องพิจารณาของขีดเวอร์เนียร์สเกลที่ตรง นะครับ ขีดเวอร์เนียร์สเกลตรงนั้นอยู่ประมาณช่วงนี้ เห็นนะครับ อยู่ประมาณช่วงนี้สังเกตลักษณะของตำแหน่ง นะครับ ซึ่งในที่นี้ ผมให้ขีดหมายเลข 5 ตรง นะครับ หมายเลข 5 ตรง เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าจะต้องบวกเข้าไปอีก 0.5 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 63.50 มิลลิเมตร ครับ ที่ผ่านมานั้นคือลักษณะของ ลักษณะการอ่านขนาดของ เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ชิด 0.02 มิลลิเมตรครับ